สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็คลิปนี้มาแนะนำเป็นเตากล่องคู่นะครับคือเตาไม่มีขานะครับแต่นี้ผมวางบน บนที่วางเตาก็เลยเหมือนมีขาเป็นเตาที่ไม่มีขานะครับสามารถไปวางบนเคาน์เตอร์ที่คุณที่บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหรือเคาน์เตอร์ตามร้านอาหารเงี้ยได้เลยนะครับเป็นสแตนเลส ทั้งตัวเลยนะครับเป็นสแตนเลสทั้งตัวเลยนะครับรุ่นนี้เป็นของยี่ห้อแก๊สเมติกนะครับเป็นหัวเร่งนะครับตัวนี้เป็นเตา เค บี ห้า เตา เค บี ห้า หัวเร่งนะครับจุดอัตโนมัตินะครับจุดอัตโนมัตินะครับรุ่นนี้ประกอบไปด้วยนะครับโครงสแตนเลสและ spark นี่ spark ทนมากแข็งแรงนะครับมี มีลิ้นชักนะฮะมีถาดรองด้านล่างกันอาหารที่เวลาทำแล้วหกลงไปนะครับเราสามารถดึงมาล้างได้นะครับเนี่ย รุ่นนี้นะครับ พิเศษก็คือว่า เราสามารถซื้อตัวนี้เพิ่มได้นะครับเป็นบังลมบังลมสแตนเลสหนา สำหรับที่จะใช้ในกรณีที่ว่าวางกระทะนะครับวางกระทะก็ก็จะมีบากตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ ให้ไฟออกข้างๆไปนะครับเพื่อว่าจะได้ไม่โดนมือเรานะครับนี้เรามาดองเอ่อมาดูตรงนี้อีกครับที่วางภาชนะหรือที่วางหม้อเราทำจากเหล็กหล่อนะครับน้ำหนักตัวนี้เกือบสองกิโล นะครับทนมากนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่า อนาคตใช้ไปแล้วตัวนี้จะหัก นะไม่ต้องกลัวเลยนะครับตัวนี้ทนแข็งแรงเดี๋ยวเรามาดูไฟนะครับมาดูไฟกันนะครับ จุดอัตโนมัตินะครับนี่ครับไฟแรงสวยเลยนะครับสีฟ้าสวยเลยครับสวยนะครับนะแล้วไฟก็จะขึ้นตรงๆนะครับไม่สามารถไม่ไม่หนีหม้อนะครับจะขึ้นตรงๆนะให้ความร้อนสูงนะครับเร่งหรี่ที่มือมือเดียวนี่เลยครับเนี่ยนะเป็นวอลลุ่มอย่างเงี้ยหมุนๆอย่างนี้เลยนะครับนะฮะอย่างนี้เลยนะครับก็นี่ครับน่าใช้มากเป็นสินค้าที่ผลิตในเมืองไทยนะครับอะไหล่เนี่ยมีตลอดไม่ต้องกลัวนะครับคุณลูกค้าสิบปียี่สิบปีนะครับถ้าเสียปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเรามีอะไหล่อยู่ในนี้เรียบร้อยเลยเรามีผลิตในเมืองไทยนะครับอันนี้ยี่ห้อแก๊สเมติกนะครับน่าใช้น่าใช้สแตนเลสทั้งตัวเลยนะครับมองและสะอาดมีคุณค่าแล้วก็ไฟแรงด้วยนะครับจะไปผัดผักบุ้งไฟแดงหรือทำอาหารที่เร่งรีบนะครับตัวนี้สบายเลยสำหรับคุณลูกค้านะครับลูกค้าดูคลิปแล้วนะครับสนใจก็โทรสั่งได้เลยนะครับเรามีแบบแบบหัวเดียว หัวเดี่ยวก็มีนะครับแบบหัวเดี่ยวก็มีนะครับแบบหัวเดี่ยวหัวคู่นี่นี่หัวคู่นะครับหัวเดี่ยวเราก็มีนะครับส่วนบังลมเนี่ยนะครับเป็นตัวเสริมนะครับคุณลูกค้าจะซื้อเพิ่มก็ได้นะครับหรือจะไม่รับก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาวางกระทะนะครับก็สวยอันนี้จะไปทำร้านอาหารนะครับก็สวยงามดีนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับก็ถ้าชอบก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ